และแล้วเราก็ได้มาอยู่เมืองแห่งปีศาจนะครับโลกแห่งวิญญาณเรามาอยู่กันด่านอะไรครับผมตอนนี้
bendy
bendy นะครับอุ้ยมันเดินตามมันเดินตามมา
อันนี้คือ bendy มันเป็นตัวร้าย
มันเดินตาม bendy แล้วเราต้องหนีหนีหนีเหรอแล้วเราต้องทำอะไรกับมันได้บ้างเราต้องทำยังไงอะ
แบบเรายิงกันได้ เรายิง
ยิง
bendy ได้
แล้วในอาวุธอะอุ้ยอุ้ยมัน
ต้องไปเอา
ชนเก้าอี้แล้วมันมานั่งที่เก้าอี้เลย <laughs> กระโดด โอ้
<laughs>
เอาไหนอยู่ไหนกันนะ
นี่มันกำลังมา
พี่โปรดป้านมาเพิ่มอยู่ไหน
เป็นนี่เป็นนี่
โอ้โหตัวแม่มันมาด้วยอะตัวใหญ่อะ
พ่อ
ไม่อันนั้นคือตัว
ตัวพ่อ ตัวไหนตัวบอส
ไม่
โอ้มันตามมาแล้วอาวุธยังไม่มีอะไรเลยแล้วอาวุธอยู่ไหนอาวุธ
มัน เอ้ย นั่นไงปืน
ไม่เคยเข้ามาเล่นเลยอาวุธ
อยู่ใกล้ๆกัน
มาเพิ่มอยู่ไหน
แต่เพิ่งแค่แอบเข้ามาเล่นนะ
โอ้ยเรียบร้อยเลยเอาใหม่เมื่อกี้ตกอ่ะเผลอตกลงมาเอานี่เหรอนี่ไงอาวุธใช่ไหมอุ้ยมีไม้กางเขนด้วย
อู้
เออ โดนยังไงกัน
ป้าเล่ามันตกลงไปก่อน
มันคืออาวุธไม้กางเขน
เออโอ้มันอยู่ข้างบนได้ด้วยมันขึ้นมาได้ไงอ่ะ เอออันนี้ผมไม่เอาผมใช้อะไรได้บ้าง
ผมบิน
นี่อาวุธปุ๊บเลือกอาวุธ
ดาวกระจายอ๋อเลือกอาวุธ
ป้าโดนใช้พลังปื้ม
นี่ปืน นี่ปืนอะไรลองยิงดูดิ
ปาสุก้าโดนใช้พลังกับปื้มอีกแล้ว
ตุ้มบาซูก้า บาซูก้าอ๋อมันวิ่งตาม <laughs> มันวิ่งตามมันจะมาทำอะไรเราอะ
มันวิ่งตามอ่ะ
ตุ้ม โอ้ยแรงเหมือนกันนะเนี่ยปืนเนี้ย
ไม่ใช่แบบปื้มทำเองไม่ใช่ป้าหรอก
โอ้ นี่ อาวุธเพียบเลยอะมีอาวุธอะไรบ้างนะ
เอาเพื่อขอนี้ก่อน
มีอะไรบ้างนะอันนี้อะไรเนี่ยอะไรกระทามันเป็นอะไร
มีอาวุธกล้วยด้วย แล้วก็รถ
เหมือนไม้กระทา อะไรสักอย่าง ไม่ทำอะไรอันนี้ไม่ทำอะไร ฟาดฟัน
ตี ป้าลองกด
ฟาดฟัน ใครขับรถขึ้นมาอยู่บนนี้
ป้าดูเรือปื้มดิ
โดนแช่แข็งใครกันแน่
ป้าดูอ่ะปื้มดิเหมือนป้าเลยเนี่ย
ไหน เฮ้ยเอ้า
ปื้มเหมือนป้าเลย
เฮ้ย มาโคลนนิ่งได้ไง เหมือนเลยงงเลยทีนี้เอ้าฉันตัวไหนกันแน่ฉันคือตัวไหน ดีนะที่เราถือไม้กระทา
<laughs> เหมือนละปื้มเลย
เดี๋ยวเพื่อนต้องไปถือไม้กระทาบ้างแล้ว
เอ้า สวัสดีพี่โปรดมาแล้ว ไปช่วยกันไปช่วยกัน
อุ้ย
กดปุ่มแล้วหน้าเป็นสีฟ้า
มาช่วยกัน
เออ
มีอาวุธอะไรอีกดาบทำอะไรได้บ้างดาบ
ปัง หนักพินนะ
ดาบ ดาบ นี่
ตี
เอ๊ะ อะไรเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ
ก่ออะไร
ไฟเหรอ
โอ้ ดาบไฟอะ
ป้าลองใช้ดิ
ดาบไฟ
รถบินได้ไงอ่ะ
ใช้ยังไงอ่ะ ใช้ไงใช้ไงใช้ไง
กด T I
ใช้ไง
อ๋อปื้มอยากแกล้ง
อะไร
มาเลยเจ้าเบนนี่
ดิ
เอาไม้กางเขนไปเอาไม้กางเขน
ตัวโอ้ยมันมาข้างหลังอ่ะโอ้ยเดี๋ยว
อันนั้นตัวปลอม แต่มัน
ลา
นั่น
พัก
ฆ่
เพื่อน
พวกเหรอ
า
นั่นเพื่อนเรา
เพื่อนเหรอ
กันได้
เพื่อนมาทำกันได้เหรอ
ใช่
เอ้าเพิ่งรู้นะเนี่ย
เพื่อนชักหรือเบนดี้ชักเบนดี้
โอ้ ก็ว่าอยู่ยิงตั้ม
เวนดี้ตัวเหลี่ยม
ยิงตั้ม สีเหลืองและตั้มเรียบร้อยโอ้โหตั้ง3 นัดอะ ตั้ง3 นัดอะถึงจะเดี้ยงอะ เจ้าเบนดี้
อ๋อ
เจ้านาย
ไหน อยู่ไหนกัน
ปืนนี้ก็มันก็แรงอยู่นะ
เออแค่อาวุธนี้ก็แรงแล้ว มี
ไม่
ไม่ต้อง
ผม
ต้องไป
อุ้ยใครขับรถชนฉัน
ไปใช้อาวุธอื่น เพราะสปอนรถมาโดน
มีรถมาด้วย
เอ้า
อันนี้โดนแช่แข็งเหรอ
ทำไมแช่แข็ง
เอาพวก
เฮ้ย
ไม่เหมือนกัน
ใครอะใครเป็นคนทำอะ
เอ้า พี่ก็โดนแช่แข็ง
ใครเป็นคนทำอะเพื่อนเหรอ
ปื้มเต้นอะไรอ่ะ
เวความสู้ยา
เอ๊ะ เต้นได้ด้วย เต้นได้ด้วยไหน
เพลงสปิเกอร์แมนสปิเกอร์แมนดูสปิเกอร์แมนเต้นดิ
ดูดิดูดิ เอาเต้นดิ เอาเต้นอุ้ยเท่อะอุ้ยเท่ไปเลยอะโอ้
มือหัก
เหมือนคาเมล่า
เท่
มือหักขาหักตัว
<laughs> เท่ไปเลยอะ
หัก
เหมื
มันทัว
อนคาเมล่าเลย
เป็นเหลี่ยมๆ
คาเมล่าก็เดินถลายไป
ใช่ เดี๋ยวนี้อุ้ยมีเวทมนต์ด้วย
ปึ้
ใครอ่ะ
งพี่บดเอง
ชะงักเลย
เรื่องคืออะไรอ่ะ
ทุกคนชะงักเลยอะมีอาวุธอะไรอีกอะเจ๋งๆอะมีอีกไหม
ปึ้ งตูม
นี่ปืนสีเขียวนี่มันคืออะไร
ซอมบี้มือซอมบี้
ปืนซอมบี้ไว้ทำอะไร
มันคืออะไรอ่ะ
ยิงไม่ออก
มือซอมบี้ยิงซอมบี้
ไม่เห็นยิงอะไรได้เลย
ยิงซอมบี้อ่ะ
ยิงแล้วมันเป็นซอมบี้เหรอ
ไม่เห็นมีอะไรออกเลยอะ เออเนี่ยเอา โดนอะไรอีกอะ
ทำก็โดนนะ
โอ้
ยิงอะไรอ่ะ
ชุลมุน
ปื้ม
มันคือ
มั่วตัวไปหมดเลย
อะไรยิงอะไร
ซอมบี้ มันเคยยิงแล้วมันคือซอมบี้
ยิง มันไม่เห็นมีกระสุนอะไรออกมาเลยอะ
อุ้ยนั่นไงซอมบี้
ชุลมุนกันหมดเลย
เนี่ย
นี่ไงซอมบี้ที่ป๋ายิงใช่
เขียวๆนะ ยิง
สี่
ไว้ยิงซอมบี้โดยเฉพาะใช่ไหม
ใช่
ซอมบี้เขียว
ให้ซอมบี้มันไปกัด bendy
ๆโอ้ใครขับรถขึ้นมาข้างบนเนี่ย
ป๋าอยากโดนอะไรพลังนี้ไหม
อยากขับรถบ้างอะขับรถดูดิเอ้ยเอา
ป๋าโดนพลังนี้ไปเลย
โดนอะไรเนี่ย
เอาโดนดูดเอา
พลังกับปื้มเอง
เอา อยู่บนรถแท้ๆ
พลังกับ
โอ้ย
ถึงว่า
โอ้ย รถเสียเลย
พลังกับปื้ม
เอา
รถเสียเลย
เอง
โดนดูดอีกแล้ว
ต้องออกจากรถ ขี่ผมแทนไม่ขี่รถแล้ว <laughs> ขี่ไงเนี่ยมันดูขี่ยากๆนะ
มันบินได้นะ
โอ้โอ้ ไหนอะไหนไม่ บินดูดิ
ปรากฏดิเอา ปรากฏดิ
เดี๋ยวก่อน ให้มาใกล้ๆ
อ้าว
เจ้า
บอกอันไหน
ปีศาจ bendy ก่อน ไปไหนกันหมดแล้ว
เลือกอะไรดีอ่ะโอ้ยอย่าบอกว่าอยากแกล้งอีกดิ
ไปไหนกันแล้ว
ไม้กางเขนอะไม้กางเขน
อุ้ยตัวใหญ่
โอ้ยอย่าปื้มอย่าเอา
ตัวใหญ่ ยิงได้ไหมอย่างเงี้ยปืนเนี่ยตุ๊บ
ตัวใหญ่
อ๋อเรายิงไอ้ตัวนี้ออกมาเหรอ ตุ้ม
ตูมตาย
เดี้ยงเลยแขนขา
เป็นชิ้นๆเลย ป้าอยู่ไหนเนี่ย
นู่นยิงในตู้เลย
ทำอะไรด
โดนีขังเลย
ในตู้นั่นคืออะไรอะ
มันขัง bendy ตัวนี้
ใครขังไว้ตุ้ม
เพื่อนหรือเปล่า
ใครขัง ไม่ใช่
เอา
คนในเกมสร้างไว้ไง
อ๋อเรายิงไอ้ตัวนี้แล้ว ตัวนี้มันออกมาใช่ไหมเอ้า จัดการซอมบี้เราหมดเลยอ่ะ
เมืองมันเละเทะ
นี่แน่
ต้องเอา
นี่แน่
มาก
นี่แน่
ซอมบี้มาเยอะๆไง
ตอนนี้เมืองมันเละเทะมาก
เละเทะ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยสองตัวเลยยิงมันยิงมัน
ป้าปิดประตูเร็ว
สู้มัน
โอ้พี่ตามมาเป็นร้อยเลยทำไงดี
สู้กับมัน
เอาตามมาเป็นพัน
อุ้ยเดี๋ยวก็ตั้งหลักขอตั้งหลักก่อน
ตามมาเป็นร้อยเลย
ขอตั้งหลักก่อน
เอาตามมาเป็นพันล้าน
ยิงออกข้างหลัง อุ้ยยิงออกหลังได้ด้วย
ตามมาเยอะเลยอะ
ก็ตามมาเยอะนะ
ไงดีอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยเหรอ
อ่ะพี่บอล
ปืนยิงก็ไม่เป็นไรอ่ะ
เออไม่เป็นไรเลยเหรอยิงกลับหลังนะ <laughs> มันออกด้านหน้าอย่างเดียวหรือเปิล่าเอ้าชน
ย งได้นะ ยิงกับหลังได้
นั่นน่ะดิ โอ้โห ดูดิน่ากลัวมากเลยตัวนั้นอะ
ดูดี
ดูดิ
ตัวข้างหลังนั้นเขาเรียกอะไรตัวนั้นอะ
มันดี
เขี้ยวๆอะ เดี๋ยวนะฉันขอเวลาขี่พรมก่อนขี่พรมหนีก่อนไม่ไหวแล้วสู้ไม่ไหวแล้ว
บินไปข้างบนเลย
บินหนีขึ้นข้างบนก่อน อยู่ข้างล่างไม่ไหว โอ้อยู่ไหนกัน
เฮ้ย bendy อยู่ข้างบนเยอะเลย
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันหาไม่เจอ
รวมพลังของปืนแพ็คหน่อย
อยู่ไหนกันเอาเลยเลยเลย
อ๋อไม่คือ
เลยโอ้ย หาบันไดปีนปีนปีน
อย่านะ
ขี่พรมขึ้นมาอยู่ไหนกัน
เดี๋ยวก็ตายหรอก
อยู่ไหนกันอึ๊บเอ้าไม่ถึงอีกเอ้า
อ่ะbendy
โดนมันกัดโดนมันกัดพุง เอ้า โอเคขี่พรมแล้วมันเลยเลยทุกทีเลยผมนี่มันแรงมากเลย
โอ้รถโกคาสนุกมากเอา
ความเร็วมัน อุ๊บ อ้าวลงตรงนี้แหละจอดตรงนี้แหละชัวร์
ตาย เยี่ยมเลย
โอ้รถ บินได้ด้วย
โดนพลังกับปืนสักหน่อย
เอ้าแขนขาใครขาดมานี่
เอ้าแบบใครตายอ่ะ
พี่ป่นไง
<laughs> ตอนหน้าเลยอ่ะ
ป่นแล้วจำได้
เอ้ยจำได้เลย ชุดอย่างนี้ เดี๋ยวดูอาวุธดิมีอาวุธอะไรอีก นี่เธอ
เอ้า
ป๊ามาสับร่างกัน
เจ้าผมทอง เปลี่ยนร่างได้ด้วยอ่ะ
ป๊าจะสับร่างกันไหม
มันจะสลับร่างได้ด้วยอ่ะ
ได้
ตามแบบปื้มมาดิ
เหรอ
เกียง
พี่สลับ
เดี๋ยว
สลับ
ร่าง
ดูก่อน
ไหม
เปลี่ยนอะไร
อ่ะเมน
เอ้าซอมบี้
ได้เอ้ยมัน
ดี้มาได้ไง
วิ่งมา
มา
เมนดี้จุ๊บมาได้ไงจุ๊บจุ๊บ
เป็นนี่
กำลังจุ๊บอยู่ตอนนี้ ลบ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 
อาวุธก่อนอุ้ยรถก็มี อาวุธเพียบเลย
มอไซค์ก็มีโกคาร์ทก็มี
เอ๊ะ
ใช่เพิ่งเคยขี่กูคาร์ดอยู่
ปุ๊บ ปุ่มแดงๆนี้มีไว้ทำอะไรอ่ะ
เรากดทุกปุ่ม
เว้ย เออเดี๋ยว
เว้ยป๊าป๊าจะยกน้ำหนักไหม
กดดิ มี ที่ยกน้ำหนักก่อน
เฮ้ยมาเร็ว
<laughs> มาเร็ว
นี่ลัมเบล
เดี๋ยวขอออกกำลังกายก่อน
อ้าวหลุด
ขอออกกำลังกายก่อนทำอะไรได้บ้างอุ้ย
อุ๊บ
มันเป็นอาวุธได้
โอ้โห
โอ้
นะทุกคนมันเป็นอาวุธอุ้ยล่วงมันเป็นอาวุธได้นะแกว่ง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 
โคตรเท่ เอาหาย
หายไปเลยเอาขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่
มันอยู่ในกระเป๋า
ขึ้นไปเอาขี่ยังไงขี่เดี๋ยวผมวิเศษ ออกมา ขี่เอ้ามันขี่ยังไงอะ
ขี่ขี่ขี่กด
กลัว bendy ก็กลัวปีนแล้วกันปีนแล้วกันปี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 น หาอาวุธต่ออาวุธเนี่ยอยากรู้ว่าปุ่มแดงๆมันคืออะไรอะเรา
อันนี้ไม่ใช่ปุ่มแดงๆมันคือกล่องสี่เหลี่ยม
ไม่ใช่ข้างๆมันจะมีปุ่มแดงๆตรงเนี้ย
เออเนี่ย
เนี่ย แล้วถ้าเรากดมันจะเป็นอะไรนี่ อยากกดดูอะ
ซอมบี้อะ
เจ้าซอมบี้ไปจัดการมันหน่อยเนี่ยปุ่มแดงเนี่ยกดดูดิ กดดูดิมันจะเป็นอะไรบ้าง
มันจะหายของทุกอย่างก็หายแล้วก็มันจะมา
เอาของมาหายแล้วทุกคนจะใช้ได้ไหม
ใช้ได้แน่นอน
เนี่ยอยากกดดูอะแอบกดดูก่อน
เอาไม่กดหรอ
กดไม่ติด กดไม่ติดกดยังไงอุ๊บ
กดติดไม่งั้นไง
อ๋อมันหายจริงด้วย กับอึ้งฝั่งนี้มันหายนานไหมนี่ ทุกคนยังไม่มีอาวุธแล้วฉันจะกดปิดให้หมดเลยล็อกให้หมด
แล้วมันก็มาใหม่
ล็อกให้หมดอ้าวเหรอมันมาใหม่เหรอ
ใช่มันมาใหม่
ดูนะ
นานไหมเอ้า
นี่ไง
แล้วมันจะมีเพื่อ
มันน่าจะแกล้งคนตอนกำลัง
ลาเพื่อนอ๋อจังหวะที่เพื่อนจะมาเปลี่ยนนะ
จะกด ใช่
มาหาอาวุธใหม่แล้วเราก็กดแกล้งเพื่อน อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเจ้า bendy เจ้าไม่รอดแน่
Easy
เอ้า เฮ้ย
ลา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 
นี่ใครอะ ใครอะ
ปื้มเอง
มาปื้มเหรอ เปลี่ยนตัวมาเหรอ โดนแช่แข็งอีกแล้วโดนฟีดอีกแล้ว
วิส
ใครจัดการฉัน
โอ
ปะปื้มเองอยู่ตรงนั้น
้ อะไรดีเอ้ยมีอัน
อย่าเอ๊ะ
อุ้ย
ใหม่
อุ้ยนี่ใครเนี่ยมาแกล้งเนี่ย
เลือกอันนี้ดีกว่า
ปะปื้มเองอ่ะ
พี่โปรดอะโปรดดิ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ได้ไงล่ะจำได้นี่ไงนี่ไง
โดนหลอก
นี่ไงเจ้านี่เอง
ถือเลื่อยอยู่
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนฝากกดติดตามให้ช่อง Pluemprod โลดแล่นด้วยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับใน
บ๊ายบาย
วันหน้านะครับเจอกันใหม่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวขอไปยิงไอ้เจ้าปีศาจก่อน
bendy ปะปื้มเองโดนหลอก
เป็นนี่ บ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันใหม่คราวหน้า
บายบาย